แม่โบคะช่วงกลางวันคุณแม่ไม่ได้ปั๊มนมเลยค่ะตั้งแต่หกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มแต่คุณแม่ให้น้องกินเต้านะส่วนช่วงกลางคืนคุณแม่จะปั๊มนมสามรอบแบบนี้นมแม่จะหดไหมคะคุณแม่คะการที่เอาน้ำนมออกจากเต้านะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะคะลูกดูดเต้าสองคุณแม่บีบน้ำนมด้วยมือเปล่าหรือสามคุณแม่ใช้เครื่องปั๊มนมนะคะถือเป็นการเอาน้ำนมออกจากเต้าถ้าตราบใดที่คุณแม่ยังคงมีการเอาน้ำนมออกจากเต้านะคะสม่ำเสมอทุกสามชั่วโมงทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเอาน้ำนมออกจากเต้านะคะให้ได้ หกถึงแปด รอบต่อวันถ้าคุณแม่ทำดังนี้สม่ำเสมอตลอดต่อเนื่องเอาน้ำนมออกเกลี้ยงเต้านะคะนมแม่ของคุณแม่จะสร้างมาสม่ำเสมอตลอดต่อเนื่องและมีนมแม่ให้ลูกกินอย่างแน่นอนถ้าช่วงกลางวันนะคะคุณแม่ไม่ได้ปั๊มนมไม่ต้องกังวลนี่คุณแม่เอาลูกนะคะดูดเต้านมของคุณแม่ปากลูกคุณแม่ค่ะเป็นเครื่องปั๊มนมที่สร้างแล้วก็กระตุ้นนมแม่ได้ดีที่สุดถ้าลูกดูดดีดูดเก่งดูดเป็นนะคะคุณแม่เน้นเอาลูกดูดเต้าได้เลยได้สายสัมพันธ์แม่ลูกด้วยแล้วคุณแม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยถ้าลูกยอมดูดจริงๆคุณแม่ให้ลูกดูดทั้งกลางวันกลางคืนได้เลยแล้วก็ลืมเรื่องของการปั๊มนมไปได้เลยนึกออกไหมคะแต่หากสมมุติว่าคุณแม่ค่ะเจียดเวลามาปั๊มนมด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะคือจะต้องบอกคุณแม่ว่าเอาที่คุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่สบายและคุณแม่ไหวเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณแม่ยังคงมีการระบายน้ำนมออกจากเต้านะคะนมแม่ไม่ลดไม่หดแน่นอนพยายามเอาน้ำนมออกให้บ่อยนะคะทุกสามชั่วโมงให้ได้ หกถึงแปด รอบต่อวัน